เรื่องเมื่อฉันต้องอยู่คนเดียวจะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลย เย่ปิ้ว โอ้ยมาถึงบ้านแล้ว เมื่อเช้าพ่อบอกว่าถ้ามาถึงบ้านแล้วให้กลับไปบ้านตัวเองเลย แล้วก็ทำอะไรไปเรื่อยเปื่อยได้เลย ฉันไปบ้านต้นไม้ของฉันดีกว่า เพราะพ่อน่าจะลกบ้านอันนี้ไปแล้วฉันก็ลกไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรฉันมีกุญแจ
ที่ฉันพูด ก็ฉันอยาก
รกมากเลยเพราะฉันไม่ได้เก็บ
แล้วก็อยากให้กองทองต้องเคลียร์เรื่องบ้าๆด้วย
ความจริงอะเพราะฉันปลูกต้นไม้ไว้มันก็เลยแบบ รกนิดหน่อย
ถ้าฉันทำให้เธอไม่สบายใจ
โอ้ยค้างเมื่อกี้
ฉันขอโทษ
ที่นั่งเล่นหลังบ้านฉัน ฉันไม่อดตายแน่นอนฉันมีเห็ดกินด้วย
เพื่อเธอ
เห็ดปลอดสารพิษ ฉันแต่งบ้านเป็นสไตล์ตรุษจีนเพราะใกล้ตรุษจีนแล้ว เห็นไหม สู้บ้านฉันสวยมากเลยนะฉันเพิ่งไอ้นี่มาตกแต่งบ้านใหม่ เดี๋ยวฉันขึ้นห้องก่อน เชื่อ เชื่อ มาถึงห้องแล้ว ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ยจำไม่ได้ห้องน้ำอยู่ไหน ไม่รู้แต่ฉันอะต้องเก็บอันนี้ก่อน เก็บใส่ฉันเลยปื้อ เก็บผิดที่ต้องมาเก็บตรงนี้เก็บปื้อเก็บเสร็จละ ปวดฉี่มากเลย หาห้องน้ำก่อนห้องน้ำฉันอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย สงสัย ฉันต้องไปในบ้านอีก ไม่ต้องไปหรอก เดี๋ยวฉันไม่อาบน้ำก่อน
ฉันกับเจ้านาย รู้เอาไว้นะ
ฉันฉันอาบน้ำก่อนว้ายตก นี่นะไม่ตกเยอะ
เดี๋ยวทุกอย่างก็ผ่านไป
ตกเยอะมาก ตกบ่อยบ่อย
ไอ้หมา
เปลี่ยนชุดก่อน
มากันอีกแล้ว
เอ้ยฉันอาบน้ำก่อนปื๊ด มาถึงห้องน้ำในบ้านแล้วดีนะพ่อติดกุญแจไว้ให้
หัวใจของเอง
อาบเลย
พ่อจะไปบังคับเองได้ไง แต่ถ้าเกิดแม่เองรู้อะเรื่องใหญ่แน่
ชิบ
ผมรู้ครับ แต่ผมทำใจให้รักกองทอแบบที่แม่ต้องการไม่ได้
เสร็จแล้ว
แถมมะยมเขาก็ยังไม่ได้รับรัก
คนนั้นก็ชื่อ
แต่งตัวเสร็จแล้ว
ตอนแรก
ฉันหนาวฉันเลยใส่ชุดอย่างนี้
มาก ที่อยู่ๆไปบอกรักมะยมให้ไว้หน้า
ตอนนอนจะได้สบายสบาย
แต่คนอย่างพี่มานะ
ลงไปหาอะไรกินดีกว่า
จริงไม่พูดออกมา
อุ้ย sorry กับแมว
ทำไมไม่รักคนอื่น
ไหนดูซิมีอะไรกินบ้าง
ทำไมต้องรักมะยมด้วย
ทำไมต้องรัก
โอ้ลืมไปฉันซื้อแซนด์วิชมาจากที่โรงเรียนนี่นะ ไอ้ฉันซื้อมาม่ามาไม่ใช่หรอเออใช่
งั้นพี่บอกรักฉันว่าโกหกใช่ไหม
งั้นฉันไปกินมาม่าดีกว่า
ไม่ได้โกหก
นี่ไงฉันวางไว้ตรงนี้
มะยมเป็น
กินเลย
ผู้หญิงที่ฉันเคยรักแต่ตอนเนี้ย ฉันรักสี
งำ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 
ฉันไม่รู้นะ
อร่อยมากฉันลงไปนั่งข้างล่างก่อนดีกว่า
ว่าพี่กำลังให้สนุนอะไรอยู่ แต่ฉันไม่สนุกด้วย ถ้าไม่รักก็อย่าพูด คนฟังมันผิดเข้าใจไหม
เป็น ไงเรามาสร้าง มุมเป็นแบบ
ถ้าไม่รู้สึกอะไรอย่าไปทำแบบ
ฉันว่าฉันไปใส่ชุดนอนปกติดีกว่านะ
ที่ผ่าน
จะไปเปลี่ยนก่อนปีริวโอเคเปลี่ยนกลับมาเป็นชุดปกติแล้ว
ฉันน่ะไม่เคยได้ยินอะไรก็แล้วกัน
ฉันไอ้นี่ก่อน ฉันไอ้นี่ก่อนดีกว่า แต่งหน้า เป่าผมก่อน หา หาท่าเป่าไม่เจอเดี๋ยวฉันต้องหาก่อน
แม่ว่าไงนะจ๊ะ แม่จะไปปฏิบัติธรรม
อะไรท่าอะไร
กลับมาค่ำนะ แม่ไปละ
เอาเป็นท่าแบบนี้
เดี๋ยวแม่พอง
พ่อมีอะไรเหรอ
มีคนแรกเลยที่ไม่ซื้อ
เอ่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป่าเสร็จแล้ว ลงไปหาอะไรกินใหม่ดีกว่า เมื่อกี้กินมาม่าไปไม่อิ่มปิดไฟก่อนเดี๋ยวไฟไหม้บ้าน งั้นเดี๋ยวฉันไม่เด็ดผักมาก่อน ให้ไอ ให้ไอพัดลม ฮันดาลิไปด้วย มานี่ทางนี้ แล้วก็เดินมาอย่างนี้ เธอมาตรงนี้ก่อนสิ แล้วเธอจะไปยังไง ตอนนี้เธอคงไม่โง่แล้วมั้ง ไม่ต้องอุ้มเธอมาอีก ไปตามฉันมา
เอาใจคนชอบหอม ใหม่ Freeze Excel Signature Limited Edition
เออ หาอุ้ยเด็ดผักกินกัน
ไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้หอมพรีเมียม ติดทนยาวนานถึงสามสิบวัน
เด็ดผักกินก่อน
ใหม่ Freeze Excel Signature Limited Edition
เอาอะไรดี แล้วก็แล้วก็มาล้างแล้วก็มาต้มตรงนี้
ยาบรรเทาอาการแสบร้อน
นั่นเพื่อนของฉันนี่ ไปเล่นสนามเด็กเล่นทำไมเนี่ย ไม่กลับบ้าน
นี่แหละคอลัมน์ปิดผมขาวไง
ฉันเลือกผักดีกว่า
ขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่าย
ฉันอยากกินใบ
ผมขาวได้สนิท
โหระพาฉันอยากกินกะเพรา
โอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ฉันหาใบกะเพราก่อน ฉันจำได้ ฉันปลูกไว้แถวๆนี้
เจ็บคอ
เอ้ยฉันต้องไว้ใกล้ๆบ้านสิว่าฉัน ชอบกินฉันก็เลยใช้ไว้เออตรงนี้ไง เด็ดก่อน เดี๋ยว เธอไปนั่งรอตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะเด็ด ชิบชิบชิบเด็ดเด็ดตัดตัดตัดชิบชิบชิบ ชิบชิบชิบ ได้มาแล้วเต็มถุงเลย ฉันได้มาแล้ว เดี๋ยวฉันไปล้างก่อนนะ พัดลม ล้างล้างล้าง โอเค เอาไปต้มได้เลย ชิรุบ เอาใส่ไปแล้วปิดปิดอืม นั่งรอ นั่งเล่นโทรศัพท์รอดีกว่า ลาลาลา ฮ่าฮ่าช่วงนี้ตลกจังเลย เอ๋ผักต้มเสร็จแล้วนี่ ฉันมา เอ้ย ฉันกดผิด ฉันเผลอปิดไฟอ่ะ ทำไงดี ฉันเก็บผักไม่ได้
เก่งจริงๆเลยนะ
โอเค ฉันเปิดได้แล้ว
แม่นี่คงเฮงเฮงเฮง
ฉันต้องการเปิดให้ไฟมันติด เออ
ฉันเสียไปตั้งเยอะ
ไปเอาผักขึ้นห้องก่อน เอาขึ้นก่อน จะได้ไปผัด ไปขึ้นห้องกัน
ฉันให้ คิดซะว่าฉัน
นี่นะฉันซื้อหมูมาหมูมาแล้ว
ขอบใจนะ
จะไปหรือยังอ่ะไปห้องจองจอง ถ้าจะไปหรือยังอ่ะ แล้วขึ้นไม่ได้อีกฉันต้องอุ้มอีก มาผัดเลย ชุบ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  ชุบชุบชุบใส่ใส่เกลือสองช้อน น้ำปลาสองหยด อุ้ยลองชิมสิแหละโอ้โห เค็มปิ๊บปีเอ้ยไม่ใช่ โหเค็มปิ๊บปีเลย เอ้ยเอาไหมเอาไหม งั้นทีนี้ต้องใส่แค่ครึ่งช้อนพอละกัน เออเดี๋ยวแบบเค็มเหมือนเมื่อกี้อีก น้ำไม่ไม่ต้องใส่อันนี้หรอกใส่แค่น้ำปลา แล้วก็เกลืออีกอีกนิดนึง พริกอีกนิดนึง แล้วก็ เพิ่มความหวานลงไปน้ำตาล นิดนึงอ้อโอเคเสร็จแล้วปิดเตามาเรียงใส่จาน เอาไปกินดีกว่า
เกิดอีหยังขึ้นเนี่ยเจ้าคุยมาแล้วนี่ยัง
วางปุ๊บกินเลย
มะยม
ทำไม ทำไมมันต้องไปอยู่ข้างล่างด้วยเนี่ย
ฉันหรือเปล่า
ฉันเอาขึ้นมาก่อน
อยากเจอ
โหอร่อยมากๆเลย หรือว่าฉันเปลี่ยนมานั่งตรงนี้ดีกว่า หนักกว่าเดิมอีก เฮ้ยฉันกินเสร็จแล้วฉันกินน้ำดีกว่า กินนมก่อนนอน งำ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  อร่อยสุดๆเลย เสร็จแล้ว นั่งทำกันบ้านสักหน่อย โอ้ยลืมไปวันนี้ไม่มีการบ้านนี่นะ ลงไปเล่นชิงช้าข้างล่างสัก <coughs> สองสามรอบดีกว่า มา ได้เลยยิ้วนี่ไงฉันผูกอันใหม่ไปเลย อันนี้มันนั่งได้ดีกว่า อันนั้นแขวนไม่ได้แล้ว นี่สนุกมากอันนี้ เธอต้องไปหรือยังกลับไปฟ้อนนานนานกัง เธอต้องไปหรือยังกลับไป ใจ อยากเจอเธอทุกปี พอเป็นไปได้ไหม วี พี่หนูไปเล่นบ้านเฟิร์เฟิร์นก่อนนะ โอเค ไปเลยดีกว่า เฟิร์น ฉันมาหา เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ยอยู่หลังบ้านเล่นสิงสาอยู่ ว้าเล่นด้วยคนสิอ่ะข้างๆตรงนี้เลยโอ้ฉันได้อันใหญ่ อันใหญ่จะเล่นไม่ดีฮ่าฮ่า อุ้ยทำไมแขวนไม่ได้เลยเนี่ย มันเล่นไม่ดีไงล่ะแกอยากได้เอง โหย มา มาหาฉันมีอะไรหรือเปล่าไม่มีแค่มาเล่นด้วยเฉยๆเธออยู่บ้านคนเดียวเหรอใช่พ่อบอกว่าเดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้เลยให้อยู่บ้านคนเดียวแล้วเธอกินอะไรอ่ะฉันกินผัดกะเพราทอดเองน่ะ โอ้ oh my god มัน amazing Thailand มาก อีนิวอยากเล่นอันนี้แล้วมันสนุกดีฟิน
เอนฟาโกร เอ พลัส ซีไบโอนมที่แม่ยังชมมั่นใจ
ครับ ฉันจะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Money Yada ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บหมาบ๊ายบาย ปิ้ว